นะ เฮ้ย ใช่ปะ เฮ้ย เห็ดเยอะมาก ลูกเห็ดเลยนะ เห็ดละโงกว่ะ อุ้ย ดอกใหญ่มากนี่วะ ครับ สวัสดีครับผมนะ อยู่กับผมเมฆสายเดินป่านะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนมาหาดูเห็ด รอยเห็ดนะผมนะ อีกหนึ่งวันนะว่าเราจะเจอรอยเห็ดหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเรา ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมนะ เพื่อนี่มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเลยนะครับผมนะ จะพาเพื่อนไปดูรอยเห็ดกันผมไป ยุงเยอะมากนะ ก็บอกเพื่อนๆกันว่าแหล่งเนี้ย คือแถบเนี้ยคือขึ้นเยอะดีมากนะ ดินทรายนะเพื่อนนะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเห็นเจอ เพราะได้เห็ดขึ้นแล้วนะ เห็ดดอกเล็กเราก็เจอละ เคยเจอ เช้าผมก็เจอมาหน่อย หมู่ใหญ่นะ ฝนตกไง ผมเลยไม่ได้ถ่ายคลิป ถึงจะเป็นรอยเห็ดตรงนั้นเลยนะ เออ นี่นะ เห็ดขึ้นดีมาก บอกเพื่อนๆเลย จริงเป็นเห็ดดอกเล็กนะเพื่อนนะ มันชอบกินชื้นนะครับผมนะ เฮ้ย เจอลูกอันนี้เพื่อนนะ เนี่ย ลูกอันนี้ซึ่งเก้ง พวกเก้งกินนะผมนะนี่ เนี่ยเก้งกินนะ มันจะหอม ออกแบบหอมมันๆนะ มันๆหอมนะ นี่ นี่เลยนะ กินดีมากนะ ต้องบอกว่ามันจะป่ากินดีนะผม คือแถวนี้จะรกมากนะ ในป่านี่จะรกฝั่งหนึ่งนะ แล้วก็ลงฝั่งเห็ดอะไร ไอเห็ดเหม็นนะเพื่อน ไม่เห็ดอะไรคนวะ ไอเห็ดเหม็นนะเพื่อนนะ ลูกเห็ดเหม็น เยอะมากนะ คือมันขึ้นรอบกอไผ่นะ บางที่นะ บางที่ก็ไม่มีเลยนะ เนี่ย เราเจอแล้วนู่นดอก เห็ดเลือดเหลืองๆ ใบไม้นะ ท้องแฟบ นี่มันจะเป็นเห็ด อันนี้เห็ดลวกนะฮะ นี่เห็ดลวก นี่นะ นี่เห็ดลวกนะ หอมนะมันเห็ดลวกหอม ถ้าขึ้นเยอะนะไปต้มได้นะ แต่โคนต้องตัดทิ้งนะ ตัดช่วงนี้ เพราะมันเหนียว กลิ่นหอมหอมเหมือน ช่วงนี้จะอ่อนนะเนี่ย ช่วงนี้ หอม หอมมากเลย แต่ดอกเดี๋ยวเราไม่เก็บไปนะ ไม่มีนะ ยังไม่เจอเห็ดขึ้นเลยนะ เจอแต่เห็ดปวก ฟางนี่จะเป็นเตลังนะ ป่าเตลังแถบเนี่ยนะ นี่จอดรถไปนู่นนะ เป็นทางนะ ขึ้นมานี่มันก็จะไปไกลนะเว้ยนะ เข้าสู่ป่าดงดิบนะครับผมนะ แต่เราไม่ไปนะ เราไปเดินเลย ไม่มีอ่ะ เห็ดน่าจะไม่ขึ้นนะ ดูว่าเห็ดนะไม่ขึ้น ไป นี่ฉันจะพูดเจอเห็ดละโงกมั่งนะ ลองดูพวกเดินหานะ โอ้ โอ้โห เยอะ ป่าตีลังนะมันนะ นี่จะเป็นทาง เราต้องฝายเก็บน้ำนะ ฝายชนแดนนะ เยอะจัด นี่ไม้ตีลังนะ ไม้ตีลังเยอะ นี่ฝั่งนี้มีไม้แดงว่ะ ใช่แล้วนี่ ยุงเยอะนะ โอ้ย เพื่อนแก่นเลยนะ แก่นเลย ทีหลังนะ เลยขาวๆ ก้อนหินแน่เลย ไม่ผิดนะ โอ้ ไม่เห็นน่าอย่างขึ้นไม่ค่อยทั่วนะเพื่อนนะ เห็ดขึ้นทั่วน่าเจอ เห็ดเนี่ยเห็ดวะ เห็ดวะ นี่ก็เห็ดนะ เฮ้ย เห็ดอันนี้วะ เห็ดละโงกวะ เห็ดวะ น่าใช่เพื่อน น่ากิน น่ากิน หอม มันกินได้นะ นี่หอมมากเลยนะ นี่มันเห็ดอะไร หอมจริงนะเนี่ย หอม หอมมากเลยนะ หอมมากเลย เห็ดอะไรนะ เมื่อกี้เห็ดโคนเหมือนเลย ให้เพื่อนดู นี่ครับผมนะ ส่วนป่าละโงกมีอย่างนี้เลยนะ นี่คือป่าจีรังนะเพื่อน ป่าใหญ่เยอะมากนะ นี่มันต้นอะไรไม่รู้นะ ไป ต้นมันจะมีดอกขาวๆ นะ ไม่คิดว่า ไม่คิดไม่ถูกอะ เห็นเลย มันต้นอะไรมั้ง เยอะขึ้นเลย นี่มันเป็นแก่นะ คนรู้จักไหม เฮ้ย เพื่อนดูเห็ดเต็มเลย เห็ดละโงกวะ นะ เฮ้ย ใช่ปะ เห็ดนี่เยอะมาก ดูเห็ดอะไรนะ เห็ดละโงกว่ะ โอ้ย ดอกใหญ่มากเนี่ยปะ นู่นนะ เห็ดเยอะมาก ไม่รู้เห็ดอะไรนะ เดี๋ยว เห็นปะ นี่เยอะมากเนี่ยปะ นะ ดอกใหญ่มากเลยนะ นี่นะผมนะ นี่ ให้เห็ดละโงก ผมไม่รู้จักเห็ดอะไรนะ พวกเห็ดรังผมรู้จักเลย เห็ดโคนรู้จักอยู่ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะใช่เห็ดละโงกผมว่า ไป ขึ้นหมู่ใหญ่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ดอก เดี๋ยวเริ่มเสียแล้ว เริ่มเสีย มันขึ้นรานะ ชุเนาะ มันเยอะมากเลยเนี่ย ขึ้นรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 11 ดอกนะ เนี่ยเป็นดอกเลยนะ ไม่ได้เป็นอะไรนะมันไม่จอ เฮ้ยนี่ดอก นี่สองดอกนี่ มันงกวะ นี่ไม่รู้อะ สามวะ เฮ้ยเห็ดเยอะ มันเยอะขึ้นมาเหมือน ไม่ดอกมากเลย ไม่รู้เห็ดอะไรนะ ผมไม่รู้จักอะ ดอกใหญ่มาก นะ ใครรู้ก็ช่วยบอกนะ ผมเองรู้จักเห็ดไม่ค่อยหมดนะ ขาวโพลนเลย ข้างหน้าเหมือนน่าจะมีนะมัน เยอะมากนะ ไม่รู้เห็ดอะไรไม่ได้คิดรู้ เดินทางมาแล้วครับ นี่ อันนี้ก็มาเห็นไหม ดอกเลยนะ นี่ไม้เลย เสียงรถเพียบเลย เดี๋ยวผมว่าโอเคนะ ไปมีกี่หลบดูหน้าหน่อยนะ ว่ามันเจออะไรหรือเปล่า ทางโอเคนะ โอ้ สุดนะฮะ โอ้โหคันมาก ป่าตีลังเดี๋ยวนี้กว้างมากนะ เมื่อกี้มดเจอเหมือนเห็ดละโงกนะแต่ไม่รู้เคยเห็ดอะไร เห็ดขาวๆดอกใหญ่เหมือนช่อนี่ เจอนี่ก็นี่เฮ้ยเนี่ยเพียบเลย ฮะ เนี่ยดอกนึง นู่นนู่นนู่น เฮ้ยอะไรวะ คือเยอะมากเลยนะ เยอะจริงนะ เห็นแล้วเหมือนกูเก็บไปขายปะ ผมก็ไม่รู้นะ นี่ เกิดเลยนะ นี่ฮะหนึ่งสอง นี่ดอกเล็กนี่เนี่ยเพียบเลยนะนี่ อันนี้เนี่ยเป็นน่าจะเป็นเห็ดหลักสี่มั้งผมก็ไม่แน่ใจนะ มันเจอเยอะเหมือนกันนะไม่รู้เห็ดอะไร เจอแล้วนะ นี่ลอง เยอะจริงนะ แต่แถวนี้มันเก็บเลยนี่ลอง เนี่ย โอ้เจอเห็ดโคนนะเพื่อน แถวนี้เห็ดโคนขึ้นดีนะ ตอนนี้เมื่อก่อนคุยมาหานะ เห็ดนี้ก็เห็ดดอกนะ เห็ดอะไรนะ ไม่รู้กินได้ไหมนะแต่ก็เจอเยอะ เหมือนพวก หาปลาทีหลังนะไม่รู้เห็ดอะไรนะ เจอเห็ดเยอะมากนะเมื่อกี้ แต่เห็ดเหลืองๆนะแล้วเห็ดเลย ยุงกัดนะ ดูเปลือกมาก เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเห็ดโคนเนี่ย เฮ้ยเห็ดโคนเนี่ย ก็มันเยอะคนดองนะ เนี่ยผมนะเห็ดโคนนะนี่ เห็ดโคนนะผมนะนี่ เห็ดหัวดำไม่ใช่เลยนะ ตัวใหญ่ด้วยนะ เนี่ย มาดูบริเวณนี้มันจะขึ้นหรือเปล่า เจอคนดอกนะ แต่ไม่รู้อยู่ไหนนะ นี่เห็ดอะไรไม่รู้ เหลืองเพียบนะ ดูเลย เห็ดอะไรไม่รู้ จำไม่ถูกนะวะ เจอคนหนึ่งดอกนะเมื่อกี้ ต้องตรงใช่ไหม หาไปขึ้นข้างล่างนะว่าจะขึ้นหรือเปล่า เนี่ยอยู่นี่คนล่างนะ โอ้ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน เขาเรียกเห็ดหลงหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อน เห็ดหลงดอกนะ เฮ้ยไกลมากเลย เผื่อฟุกเจอนะเผื่อฟุกเจอ มีใหญ่ๆนะ โอ้มี ไม่มี ไปไปไป อันตราย อันตรายนะไม่มีอะไร ไม่หาเจอดอกเลยนะ เสียดายมากเลย เสียดายไม่เจอดอกเลยนะ ไม่รู้จะขึ้นที่ไหน เจอคนดอกเดียวนะครับผม เจอ ดีกับนี้นะ โอ้ อื้อหือ นี่เก็บเลย นี่มัน เห็นอะไรไหมเต็มเลย นี่ เห็ดโคนเลยวะเห็ดเหรอ เห็ดเมา ด้วยเลย นี่เห็ดอะไรข้างเหลืองนู่น เห็ดดอกเล็กนะไม่เห็ดอะไร คนปะ ไม่เป็นไรนะไม่ให้คน เจอแล้วครับ ตาผมดี เห็นหรือวะ ไม่เห็นใบไม้ อยู่จะเป็นเห็ดคนสบาย เยอะมาก น่าจัด ไม่เจอ รกจริงนะรกมากเลย เยอะ เต็มเลย หนามเยอะมาก เจอดอกเดียว ดอกเลยนะ มันหารอบไม่เจอ เจอดอกเดียว มันจะพวกมันอยู่ไหนอะ ดอกเล็กเลยนะนี่ ถั่วดำเลย นี่ครับผมนะ เห็ดลวกนะ นี่กินได้นะ นี่ครับผมนะ เห็ดลวก เยอะมากนะ ผมไม่ได้เก็บไปกินนะ นี่เพื่อนดูดิ เยอะมากเลย ขยมขยมนะ พอทีหลังเห็นเห็ดเยอะมาก เป็นหลากหลายชนิดนะ เฮ้ย มันไม่ไปลูก ไป ครับผม กลับแล้วครับผมนะ ตอนนี้เราก็จะขอเพื่อนเดินทางกลับนะ เจอดอกเดียว ขอกลับไปกินข้าวอ่ะ เราเองยังไม่ได้กินข้าวนะครับผมนะ เดี๋ยวเราเจอกันนะผมนะ ตอนกินข้าวเสร็จอีกทีนะ ผมอาจจะเดินทางอีกรอบนะ ก็ถ่ายเพื่อนดูอีกทีนะ แต่ทีนี้ผมขอกลับไปกินข้าวนะครับผมนะ หิวข้าวมากเลยนะ เจอกันนะผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะ เพื่อที่ผมจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเลยนะครับผมนะ EP นี้ เจอกันใหม่ EP หน้า ไปครับ